ครับสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะเมื่อนี้คุณป้าฝันแม่น หรือว่าป้าอ้อยเฮ้าเพิ่นกะมีแนวทาง คือจอมปลวกหลังบ้านเพิ่นนะคะเมื่อนี้กะสิได้เชิญทางอาจารย์โอมาเอา เพราะว่าเพิ่นกะนับถือกันมาตั้งโดนแล้วเพิ่นได้โชคนำกันเนาะค่ะ ค่ะ เรื่องราวสิเป็นจังใดนั้นให้มาฟังไปพร้อมกันแล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบ่อพญานาคแห่งนี้ เรื่องราวของพี่อ้อยฝาก เอฟ ซี เนาะในเส้นสายโชคลาภเพิ่นถือเลขจนเพิ่นมีนะคะ จนเพิ่นรวยนะคะ ผู้ใดที่เขามาแล้วก็ขอกำลังใจให้ทางช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่อง ทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะ
ตัวใหญ่เลยเดะ
เห็นอันเจ้าของบ้านนี่ผู้มีเส้นมีโศกตลอดนี่อยู่จอมปลวกที่อาจารย์โอเพิ่นไปทำพิธีเห็นตัวใดน้อค่ะ
แม่นแล้วมีเส้น
เห็นหกห้าห้าจ้ะ
หกห้าห้า
แม่นค่ะ ตัวใหญ่เลยนี่
โอ้เห็นเห็นอยู่ไสค่ะ
อืม
เห็นอยู่พ้นน่ะ
อยู่โพนเลยค่ะ
จอมปลวกโอ้จอมปลวกไงอืม
ตอนสิย่างมาเบิ่งหนึ่ง กับเห็นตอนเริ่มเริ่มแรกเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์เพิ่นบอกว่าให้เบิ่งเอาอยู่นั่นความรู้สึกแปลกๆอยู่
อืม อืม
โอ้มีเส้น
แม่นเราเป็นคนมีเส้น
ค่ะมีเส้นปูสิมาบอก
แม่น
จ้ะ
อืม
ค่ะ อันนี้คือพี่อ้อยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สอบถามเรื่อง
ตัวใหญ่เลยเดะหั้นคันเบิ่งด้วยตาเปล่าตัวใหญ่เลยเดะ
อืมครับ
โอ้เห็นตัวใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวเลยค่ะเพิ่นเห็นบ่คือหมูเนาะค่ะเพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกเลย
แม่นค่ะ หกห้าห้า
เห็นบ่เนาะหกห้าห้า
เอาเอาตามคำบอกเพิ่นก็ได้ดอกครับหกห้าห้าเด้อครับเด้อเพิ่นเห็นเพิ่นมีเส้นนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมีเส้นเฮาไปต้องไปจ้องไม้จอมปลวกต้องไปตั้งกล้องไม้
ถ้าเทื่อมาฮานอยมื้อแลง
อืม
อืมค่ะ
เอาเอาไปเนาะ
ค่ะ
หกห้าห้าค่ะ
ฮานอยตามลาวต่ออื่น
แม่นค่ะ
หึ
งวดก่อนก็เข้าไม่ใช่เหรอครับของพี่อ้อยที่ออกเจ็ดหนึ่งใช่ไหม
งวดก่อนอัน
เมื่อก่อน
งูเข้าบ้านบ่ค่ะ
งูงูเข้าบ้านน่ะ
งูเข้าบ้าน
งูเข้าบ้านแล้วก็แกมาฝันเกี่ยว
อืม
อืม
ว่าในความฝันน่ะ เอาดินให้แม่นบ่แก
อืม
เอาดินให้แล้วไปปั้นปั้นเป็นรูปย่า
อืม
เพิ่นเพิ่นนี่เลยบอกว่าในความฝันบอกสิบเจ็ด
โอ
อื้ ม
ค่ะ
ฝันเกี่ยวกับ
ก็เลยมาตรงกัน
บ้านพี่อ้อยนี่บ่ค่ะ
แม่นฝันเกี่ยวพี่
โอ้แฟนอาจารย์โอ
มันเกี่ยวพร้อมยามาบอก
ฝันเกี่ยวพร้อม
อื
แล้วก็ตีพร้อม
อืม
ม ก็คือ
ฝันแฟนอาจารย์โอ
อืม
เป็น เอฟ ซี อาจารย์โอแล้วก็ศรัทธาอาจารย์โอมาตลอดแม่นบ่ค่ะเนี่ย
จ้ะ
ได้นำกัน
ค่ะได้นำกัน
ได้นำกันโอ้ดวงถือ
อืม
ได้
กัน
ได้ ได้งวดเก้าศูนย์
อืม
เก้าศูนย์บัดนี้ก็เลยว่าคันถูกน้อยถูกหลายก็ต้องได้
อืม
เฮ็ดพญานาค
คันถูกน้อยก็เฮ็ดพญานาคมาให้คือเก่าเด้อก็เลยได้เก้าศูนย์
เออ
อืม
เหลือเงินอยู่สองพันก็เลยโอนไปให้ไอ้น้องเขาพันหนึ่ง
อืม อืม
อืม
ให้เฮ็ดบายศรีพญานาค
ทำบุญ
อืม
มาให้
ทำบุญให้ปู่ย่าก็ได้ไล่ทรัพย์อีก
ก็เลย
อืม
ก็เลยได้กลับมาใหม่อีก
เออ
<laughs> สาธุค่ะ
อืม
ได้อีก
ย้ำอีกเทื่อนะคะตัวใดก็
หกห้าห้าค่ะ
หกห้าห้า
หกห้าห้า
ค่ะ
อืมค่ะหกห้าห้า
หก
ค่ะสำหรับพี่อ้อยเพิ่น
ห้าห้า
เพราะว่า
แต่
เคยเคยได้
อืม
อืม
นำเพิ่นแบบนี้
แต่ว่าเพิ่นขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ
เคยได้
อืม
จ้ะ
บ่อพญานาคอยู่หน้าบ้านนี่เป็นเป็นบ่อแบบใดค่ะมีมาแต่โดนบ่ค่ะ
เป็น บ่อสมัยแต่พ่อมาอยู่ ไอ้ ไอ้ เขาเอิ้นอิหยังบุกเบิกไหมค่ะ
อื
อืม
จะสร้างบ้านเฮ็ดเรือน
ม
ค่ะ
แต่ซะทีแรก
ใหญ่เป็นเด็กน้อยใหญ่ขึ้นมาก็ได้ใช้อยู่ตรงนั้น เมื่อก่อนก็
อืม
ได้ตักได้หยังมา
ค่ะ
มีตอนนี้ล่ะบ่ได้ใช้จักเทื่อ
เป็นหยังค่ะ
เพราะว่า <laughs> มันได้ มันได้ใช้น้ำมันนี่แหมน้ำมันบาดาล
อืมน้ำน้ำประปา
อื
จ้า
อืม
ก็เลยบ่ได้ใช้ตรงนั้น
มค่ะคือว่า เป็นหยังคือได้เฮ็ดเป็นบ่อพญานาคบัดนี้ค่ะ
เพราะว่าฝันเกี่ยวไหมค่ะ
โอ้
ฝัน
อืม
ฝันแบบใดค่ะ
เกี่ยวแม่นค่ะ เคยฝันเกี่ยวว่าตรงลานเนี่ย จากบ้านหลังนี้ไปฮอดบ้านนั้นของอั่นพี่น้องที่เป็นหมอดูอะ
ค่ะ
อืม
บ้านหมอป้อมน่ะ คือในระหว่างพื้นที่เนี่ยเป็นพระลานหินของอั่นพญานาคมาแต่ก่อนน่ะค่ะพื้นที่สีดำเป็นพระลานหินเลยค่ะ
อ๋อ อือ ๆ ๆ อยู่
เคยฝันเกี่ยวแล้วก็
อยู่ใต้บ่รึอยู่เทิง ลานหิน
อยู่ใต้ค่ะ
อยู่ใต้อ๋ออยู่
แม่นค่ะ
อือ
อืม
เพิ่นให้ฝันเห็นเบื้องเบื้อง
อืม
เบื้องล่างของเพิ่น
อ๋อ
แล้วก็ อั่น ยายก็มาฝันว่าพญานาคขึ้นมาจากบ่อ
โอ้
เก็บเพชรพญานาคข้างบ่อได้จั่งซี้น่ะค่ะ
อือๆ ๆ ๆ เพิ่นอนุญาตให้เฮ็ดได้ว่าติอืม
ค่ะฝันเกี่ยวหลายคนแล้วก็ลูกชายก็มาฝันว่างูอะ
อืม
งูดำใหญ่ออกจากกระเป๋าอยู่เทิงบ้านแล้วเลื้อยลงบ่อ
อ
งู
ืม
อืมฝันหลายคนคนในครอบครัวจะฝันตลอด
ดำใหญ่ ค่ะ แม่นค่ะ แล้ว อั่น น้องเขยเขามา เมื่อก่อนเขามาแต่งงานกับน้อง
เว้าแล้วลมมา
อืมเย็นส่วย
อยู่เขามาอยู่ใหม่เขาบ่เคยฝันเห็นพญานาค
ๆ เลย มีแรง
เขามาอยู่นี่เขาบอกว่าเขาฝันเห็นพญานาคแล้วก็
อืม อืม
อ่า มานอน มานอน มานอนนี่เขาก็เลยฝันว่าได้ ได้ลงไปเมืองบาดาล
อืม
ไปดึงไปช่วยชีวิตเด็กน้อยขึ้นมา เขาก็เลยมาได้ลูกสาว
อืม
มี มี
อืม
ลูกสาวแกอยู่ซุมื้อนี้ค่ะ
อือ ๆ ๆ
มาเกิดนำ
อืม
แล้วก็อั่น
อืม
ลูกสะใภ้เคยได้ อั่น มา มาอยู่นำ เขาก็บอกว่าบ่เคยฝันเห็นพญานาคจักเที่ย มา มาอยู่นี่ก็มาฝันเกี่ยว
อืม
ฝันเห็นพญานาคค่ะ
อืม
อืมค่ะ
มีหลายคนฝันเกี่ยวค่ะ จะเป็นแบบนี้
หมายว่าคนในครอบครัวนี่ฝันเกี่ยวกันแทบทุกคน
แม่นค่ะ
อืม
ฝันเกี่ยว ถ้าว่าเจ้าของฝันผู้เดียวมันก็สิเป็นแบบ
เอ
<laughs> เรามโนไปแม่นบ่อันนี้มันหลาย
อ ๆๆเออแม่น
ค่ะ
คนฝัน
อืม
ฝันเกี่ยวคือกันไป
ฝันติดต่อกันยาวบ่ครับ
แม่น ไอ้ มาตลอดค่ะ
ทุกมื้อนี้ก็ฝันอยู่บ่
เรามีเส้น
ซุมื้อก็ฝันอยู่
ทุกมื้อก็ฝัน
เออเพิ่นได้มี
ค่ะ
อยู่ป๊า
เราเป็นคนมีเส้นเด้
มีเซนส์
แล้ว
อืม
อืม
ตรงบ่อก็สิได้เฮ็ดเป็นบ่อเพิ่น แต่ก่อนก็เป็นปล่อยธรรมดาก็เคยเอาองค์พญานาคมาตั้งไว้
อืม เออ ๆ ๆ อืม
ไอ้ เป็นองค์นาคราชประทานทรัพย์ แล้วบัดนี้น้องสาว
อืม
อั่น เขาก็เลย
อืม
ว่า อั่น ปันให้หนูจักองค์แหน่ไปบูชาแหน่ว่าซั้น ก็เลยเลือกเอาองค์อยู่บ่อน่ะ
เออ ๆ
ให้น้องเขาไปจากที่เขาบ่มีหยัง
อือ ๆ อือ ๆ
ตอนนี้เขาก็มีบ้านมีรถมีอันนั้นครบหมดทุกอย่างค่ะ
โอ้อืม
จากที่เขาบ่มีหยังอะค่ะ
อ๋อสาธุ
อือ ๆ ๆ ๆ
เมื่อก่อนเขาลำบาก
อืมๆค่ะ
อืม
แล้วบัดนี้ก็เลยมาขอ อั่น เรื่องเฮ็ดบ้าน เมื่อก่อนนี่ก็เป็นบ้านหลัง อยู่อยู่ตรงนี้ในครัวหลังเก่า
อือ ๆ ๆ
ก็เลยว่าเอาคันอยากได้อัน ให้เฮ็ดตรงนี้เป็นบ่อของปู่อีหลีก็ขอให้มีปัจจัยมีเงินมาสร้างบ้านตรงนี้
อืม อืม ๆ
บัดนี้พออยู่มามันก็เลยบอกว่าอันที่แรกเฮ็ดหลังคาคลุมเนาะก็ปิดการงานการเงินหมด
เออ เออ
อันนี้แม่แม่ฮักอีกผู้หนึ่งเพิ่นเลยว่าเส้นผมบังภูเขา
เออ
เส้นผมบังตาเจ้าของ
อืม
เพิ่นเลยบอกให้เอาหลังคาออกตะกี้คลุมไว้
อือๆ
หลังคาตัวเก่าอยู่อั่นหม้องที่ย่างไว้จ้านั่นตัวเก่า
เออ ๆเห็นอัน อันวางโอ้ อ๋อ ตอนนั้น อือ เลย
คลุมเพิ่นไว้
อือ ๆ
บัดนี้เพิ่นเลยบอกให้เปิดออก
อือ ๆ ๆ
เพิ่นก็จุดธูปเปิดออกบัดนี้มันมีสี่เสาเนาะค่ะ
เออ ๆ ๆ
สี่เสา เสาข้างหน้าเอาออกได้แบบง่าย
เออๆ
ข้างหลังเอาออกบ่ได้
เออ
โบกปูนคือกัน
เออ ๆ ๆ
เอาเฮ็ดจั่งใดก็บ่ออก
อืม
ก็เลยบอกว่าเอ้าสิให้เอาไว้เฮ็ดหยังเอาไว้หั้นล่ะว่าซั่นบัดนี้ก็เลยก้มลงไปบ่ขอพรเพิ่นบอกเพิ่นว่าเอ้า
อืออือ ๆ
คันอยากให้เอาไว้ขอให้ลูกมีปัจจัยมาเฮ็ดเรือนหลังนี้อย่าให้คนดูถูกว่าบัดนี้พอพรมาก็เลยว่า
อืม
เอาไว้เฮ็ดหยังเหมือนกับว่าให้เฮ็ดป้ายให้ก็เลยว่า
อืม
คันบ้านสำเร็จหนูสิเฮ็ดป้ายมาไว้ให้ว่าเพิ่นก็บอกชื่อขึ้นมาในจิตเราพร้อม
อืม อือๆ
ว่าชื่อนี้อะก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่น
อืม อ๋อ
แล้วก็ก็มีเงินมาแบบแฟนก็ไปนอกเนาะตอนนี้บ่ได้เฮ็ดงานบัดนี้
อืม
มันเป็นเงินหลก เขาโอนเข้ามาผิดไหมคะ
อือ ๆ
โอนเข้ามาสิสร้างบ้านเงินเขาผิด
อือ ๆ
ไอ้เฮ็ดเรือนไปเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะว่าใกล้สิแล้วบัดนี้เขาจั่งค่อยมารู้บัดนี้ เขาก็เลยบอกว่าให้หักคืนเหมือนกับว่าปู่กับย่าดึงมาให้
อืมเอา
อือๆ
ส่ำยืมเขาแม่น
มาให้ใช้ก่อน
เออ
ค่ะ ยืมมาให้
เออ
ๆๆๆ
เฮ็ดบ้านน่ะค่ะ
เงินเข้ามาโดยบ่บ่ทราบสาเหตุว่าติ
เออ
แม่น
โอ
เดือน้ละแสน
เออ
เขาโอนเข้าบัญชีให้
แม่นค่ะ
อืม
อืมสร้างบ้านจนแล้ว
เข้าบัญชีมา
อืม
เราเอามาให้ยืมก่อนจั่งผ่อน
แม่น
อืม
เขาเด้อลูก
สามเดือน
อืม
เงินเขาลงเข้ามาเดือนละแสนสามเดือนค่ะ
อืม
อืม
บัดนี้บัดนี้พอเลาอยู่พู้นเลาก็เลี้ยงหมู่เขาอยู่นั่นล่ะบัดนี้มันมีคนรักคนชัง
อืม
บัดนี้ผู้เฮ็ดต่อ
อ๋อใช้ ใช้หนี้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ส่ำเหมือนเหมือนกับเพิ่นดึงมาให้เราจ้ะ
เออ ๆเรา เรายืมโดย
อืม
ค่ะ
อัตโนมัติอืม
เอาเงินก้อนใหญ่มาให้ใช้ก่อน
จ้ะ
อืม
ค่ะ
แม่น
พอเงินก้อนนี้เข้ามาก็เลยได้มา อั่น ซื้อ อั่น อิฐหินปูนทรายมาเฮ็ดเรือนหลังนี้ล่ะบัดนี้
อืม
อืม
เรือนหลังนี้ก็เลยเป็นเรือนของเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ นี่เด้อค่ะ อันทะเบียนบ้านทะเบียนหยังคะเนี่ย
อืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
แต่ขนาดเวลาแฟนมา มานอนห้องเทิงก็ยังนอนบ่ได้
เออ
นอนบ่ได้
อืม
เพิ่นว่าเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านปู่กับย่าว่าซั้น
อือ ๆ ๆ
คัน
อืมค่ะ
อยู่ก็คือต้องได้ขอเพิ่นจั่งซี้
เออ อืม
แต่ว่า
ค่ะ
เลาว่าเลาอึดอัดว่าซั้น
อืม
ก็เลยได้เฮ็ดบ่อให้เพิ่นแบบนั้นล่ะ
อืมก็เลยมีโชค
อืมค่ะ
ถูกรางวัลที่สี่เคยมา
ถูกรางวัลที่สี่
แม่นค่ะ
อืม
อ๋อเคยได้ฮอดรางวัลที่สี่
ค่ะ ขอ ขอ อั่น นำปู่ขอนำภูมิเพิ่นนี่ล่ะ บอกว่าลูกตอนนั้นตั้งใจว่าสิ
อืม
อั่น เฮ็ด อั่น ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืมอืม
ก็เลยว่าลูกขอทุนมาลงทุนแหน่ ก็บ่คิดว่าสิได้
อืม
ถูก
ดี
ถูกใบเดียวค่ะ
ถึงใบหนึ่งโอ้โชคขนาดเนาะครับเนาะ
ค่ะ ได้ได้ ได้สี่หมื่น
อืม อืม
แล้วก็มี อั่น เฉียดรางวัลที่หนึ่งอะอยู่สองเทื่อ
โอ
โอ้้ค่ะ
ผิดแต้มเดียว
ได้ได้ใกล้เคียงบ่นี่
อั่น มัน มันผิดทางหน้าเที่ยหนึ่งน่ะผิ
โอ้
อ
ดทางหน้า
อืมื
ม
เที่ยสองน่ะผิดทางหลังค่ะ
อืมพี่พี่รังได้
<laughs>
แม่น
แต้มแต้มเดียวคือกัน
แม่นค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ใกล้เคียงตัวนี้
จ้ะ
ได้
อ๋อ
บ่บ่ บ่ได้
เอ้า
มัน มัน มันเป็นตัวอื่นแหมค่ะ
มันผิดตัวหน้าตัว
จ้ะ
โอ้มันบ่แม่นแต้มเดียว
เดียวเออ
แม่นค่ะ
ค่ะเอาต้องงวดใดได้รางวัลที่หนึ่งก็
อืมๆ
จ้ะ
ให้ทางช่องได้มาสัมภาษณ์แหน่เด้อ
อืมเออครับๆบัดนี้
ค่ะ
ค่ะบาดนี้
สิได้สิได้จองตัวไว้แล้ว
อืม
จ้ะ
บัดนี้เออ
ค่ะสิได้พาเอฟ
ได้รางวัลที่หนึ่ง
ซี
งวดงวดนี้ล่ะอั่น
นี่ฮ้วย อืม
<laughs>
งวดนี้คักๆกันบ่มั่นใจ
อ่า งวดนี้พี่อ้อยชอบตัวไหนครับผม
<chuckles>
งวดนี้ล่ะ
แต่ว่างวดนี้ อั่น
ตัวใดค่ะ
มีแต่มาฝัน ฝันได้ ฝันได้หกตัวเลย
อืม
แต่ว่าหาซื้อ
โอ
โอ้
ลอตเตอรี่บ่ทันได้
อ้าวตัวใดน้อบัดเนาะโอ้
อันบอกได้บ่ค่ะ
เออเอา
จดๆๆๆ
เอาบอกเอฟ ซี นะคะ
อืมบ่
อุบไว้ซะ
บาดนี้
ให้ให้ให้
<laughs> ขอ
เอา
อัน
อุบไว้ได้บ่
เปิดรถให้
อ่า
บัดนี้
เอฟ ซีได้เห็นเลยครับ
เป็น อ่าเป็นอันนั้นเป็นอันเป็นสะพานบุญเป็น
มัน
เอา
สะพานบุญครับอืม
ก็
ครับ
เผยมาละค่ะเพิ่นได้
เลยว่า
อา
ฮอดหกตัวเนาะ
ผู้
เพราะว่าตั้ง
วันนี้
ผู้ใดก็สิมาอั่นมาหา
ตั้งใจเอาไว้ว่านั่น เคย เคยฝันเกี่ยวเนาะ ฝันว่านั่น
อืม
เพิ่นให้สร้างองค์ปู่อยู่หน้าบ้าน ก็เลยยังบ่ทัน
อันนี้คือความฝัน
อะ
แม่นค่ะค่ะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเพิ่นเพิ่
พี่อ้อยเขียนเองเลยครับผม
อืม
นบ่บอกนะคะ แต่เพิ่นเขียนให้ก็ถือว่าเป็นโชค
เพื่อนเขียนให้ครับ เพื่อนเขียนให้
อืม
ดีของ เอฟ ซี อยู่เนาะค่ะ ผู้ใด
เอาออกข้างข้างกันเลยครับ
หาซื้อได้ก็
อ๋อ
ซื้อเด้อค่ะถ้าจั่งใดก็เพื่อพี่อ้อยนำแหน่ก็โทรหาพี่อ้อยได้เนาะผู้ใดได้ลอตเตอรี่มีลอตเตอรี่ในมือโทรหาพี่อ้อยได้นะคะ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้ค่ะ
อ่านได้ค่ะโอปอ
ครับผม
โอ้
ตัวใดค่ะ
หนึ่งสี่สี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ป๊าดโธ่
โอ้มาเลขสี่หลายแต่นอกบาทนี่ค่ะ
อืม อืม
ตัวเลขจอมปลวกก็คือหกหกห้าหกห้าห้า
เอา ฮะ
หกห้าห้า
ครับ
หกห้าห้า
อืม
อืมรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
นี่คือรางวัลที่หนึ่ง
อืมสำหรับ
อืม
อ่ะ
เอา
ค่ะ
นี่นะครับ
โอเคค่ะ
ป้าฝดแม่นว่าซั่นฟ้าวเขียนไว้
ค่ะป้าฝันแม่นเนาะ
<laughs>
อืม
ค่ะ พี่อ้อยคนมีเส้นหนึ่งสี่สี่สี่ศูนย์สี่
อืมๆๆอา อืม
สามตัวเพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกเมื่อกี้หกห้าห้าค่ะสำหรับรางวัลที่หนึ่งนี่คันผู้ใดมีก็ติดต่อมาหาพี่อ้อยได้เด้อเพิ่นกำลังหาอยู่เพิ่นบ่ทันได้เนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ผู้ใดมีเลขตามที่อยู่ในนี้ก็ติดต่อทางแอดมินมาได้นะคะก็สิติดต่อพี่อ้อยให้เนาะ
มันหกตัวมันหายากแม่น
หาอยู่บ่ทันได้ได้ แม่นค่ะ
หาบ่
หาอยู่
อืม
ทันได้อืมค่ะ
หาบ่ทันได้ได้
ค่ะค่ะ
จะฟ้าวเสี่ยงเอาเด้อเอามาให้นำแหน่
ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับป้าฝันแม่น หรือว่าป้าอ้อยเนาะค่ะ ค่ะก็สิพาชมบ้านนะคะ โอ้ย หลังใหญ่อีหลีค่ะ สมคำล่ำลือเนาะค่ะ แอดมินกับบ่พลาดจะมาติดตามข่าวสารเด็ดๆฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ บาดนี้ก่อนจะปิดคลิปกันกสิพา เอฟ ซี มาขอพรจากบ่อพญานาคเนาะค่ะ เพิ่นตั้งชื่อว่า วังบาดาลปู่มหานาโค พ่อนาคา แม่นาคีนาคราชนะคะ ค่ะ อธิษฐานจิตเอาเพื่อได้โชคได้มาน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะ กะสิขึ้นเลขไว้ท้ายคลิปเนาะค่ะก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งคลิปมันจบเด้อค่ะ สรุปเลขไว้ท้ายคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ได้หลายนะคะ ขอพรไปนำกันให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ